3 2 1เอ้ยจอจอโอ้โหรู้ใจกันเหมือนแบบว่าส่ง assist เมื่อวานแล้วยิงจุดโทษปะเนี่ย
อืม
รู้ใจกันเกิน
Real time มาก real time
แล้วคุณไปอะไรคุณไป hop อะไรครับ
อะไรนะครับ
คุณ hop อะไรครับ
ฮอปฮอปผมว่าลงต้องฮอปแน่ๆเลย
อ่ะ3 2 1ไปครับ
นี่
คุณได้เริ่มก่อนครับคุณวอ
ครับ
เกมนี้รอบแรกเราจะมีทั้งหมด8หมายเลขให้คุณเลือกหมายเลข2ตัวมาด้วยกัน
ได้ครับ
อ่ะถ้าพร้อมแล้วเลือกได้เลยครับ
หมายเลข8ครับ
หมายเลข8ครับ
อืม
Baby Face
Baby Face
Snail Reborn Skin ผิวเด็ก
ผมว่ามันต้องมากับตรงนี้เลยการจัดองค์ประกอบหมายเลข1ครับ
เฮ้ย หมายเลข1ครับ
ตาม pattern นี่ไง
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
อันนี้
เดา pattern
บอกตรงนี้เลยว่าไม่ได้ให้ดูโจทย์มาก่อนนะเก่งมากคุณสุดยอดมากคุณเดาทาง
ไม่ได้ดูไม่ได้ดู ตามองค์ประกอบอะส่วนใหญ่เขาจะแบบเว้นอะไร
สมแล้วที่คุณอยู่กับ Destiny Clinic มานานคุณรู้ใจทีมงานของเราเรียบร้อยแล้วอ่ะอันนี้1คะแนนของคุณวอมาที่คุณหยินบ้าง
ครับ
น้องหยินมา
เขาจะเล่นมุกซ้ำไหมเนี่ย แต่ดูทรงแล้วไม่เล่นถ้างั้นผมเอาเลข5ครับ
เลข5ครับเป็นรูปอะไรเฮ้ย
ไออันนี้ได้5 คะแนนเลย นะ
Ghost Skin Bio Placenta โปรแกรมของคุณ
มันก็ได้นะครับ
อันนี้ยังเป็น1คะแนนอยู่ถ้าถูกต้องนะถ้าตรงกัน
จะต้องอยู่กับหมายเลข2ครับ
2ครับมาครับ ไม่ตรงกันครับ MPT Ultra Lock Lip อ่ะกลับมาจำไว้ได้ไหมจำได้นะจำเลขไว้ได้อ่ะน้องวอมาครับ น้องวอจะเอาเบอร์เดิมหรือว่า
เอาเป็นหมายเลข3แล้วกันครับ
ได้ หมายเลข3ครับ
โอ้
เลข5หรือเปล่านะ
ไม่ใช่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 สีฟ้าอย่างนี้
สีฟ้าอย่างนี้
สีฟ้าอย่างนี้
น่าจะหมายเลข4
เออ
นี่โปรแกรมคุณเลยนะเนี่ยโปรแกรมคุณเลยนะ
อืมใช่ใช่ใช่
MPT Ultra Long Live
จำได้เลยแล้วเมื่อกี้เปิดมาแล้วด้วยใช่ไหม
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดมาแล้วด้วย ไม่ห้าก็สองอย่างเงี้ย
ประมาณนั้น
ถ้าผม เลือก7เดี๋ยวจะดูโง่ไป
ฉีกไงเวฉีก
อีกเลยเอ้ยนี่รู้เลย pattern เขาต้องมาติดกันแน่ๆเลย เขาต้องแบบหลอกเราเอาหมายเลข2
หมายเลข2ครับ2คะแนนสำหรับน้องวอครับ
ครับ
น้องยินครับเราอย่ายอมเรายังเหลืออยู่
เอาละถ้าเกิดเอามันต้องได้สักคะแนน
ถูกต้องมันต้องได้ยังไงก็ต้องได้
หมายเลข4ครับ
หมายเลข4ครับ โอเค
นะ
คุณ ยังไงดี ยังไงดี
เอาละ
เอาละ
และโชว์ต่อไปนี้นะครับคือด
และช่วงเวลาต่อจากนี้
วงของผมเอง มันจะมักจะเกิดอะไรแบบนี้บ่อยๆไม่6ก็7เลยนะ
ต้อง
เลข7ครับ เป็นไง เป็นไง เป็นไง
คุณมีโอกาสที่จะได้2คะแนน
คือถ้าเกิดผมเลือกเป็นหน้าหยิ่นวอร์เนี่ยได้2คะแนนใช่ไหม
ได้2 คะแนนเลยหรือว่าคุณจะยกคะแนนให้เขาก็ได้ ถ้าคุณยกคะแนนให้เขาอาจจะใกล้เคียงกันเลย
แม่ วันนี้เกมอะเนาะ เอาหมายเลข6ครับ
เลข6
เฮ้ย
เอ้ย
รูปนี้มันเคยออกไปแล้วนี่หว่า เอ
กระบ้ากะละมัง
<laughs> ถือว่าเป็น
โบนัส
บทเรียนแล้วกัน
ไว้
หมายเลข4ครับ
หมายเลข4ครับ 2คะแนนสำหรับน้องวอเพราะฉะนั้นอีก1 คะแนนเป็นของน้องหยินไปเลยครับ 5และ7อ่ะขอเสียงปรบมือสำหรับรอบแรกหน่อยครับ
ครับ ครับ
ว้าว ไม่น่าเชื่อ
ตอนนี้6-1คะแนน6-1คะแนนไปเกมที่2เลยไหม
เกมที่สองนะครับ
มาเลยครับ
เกมที่2น้องหยินอยากจะเริ่มก่อนไหม
ได้
น้องหยินเริ่มก่อนดีกว่า
ได้ครับ ชักสนุกแล้ว
มาครับ
เฮ้ยอันนี้มากขึ้นนะใช่ไหม
เฮ้ยมี 10
อันนี้มี10แล้วเดี๋ยวรอบที่3จะมีมากกว่านี้อีก
เอาหมายเลข2ครับ
หมายเลข2ครับ
กับหมายเลข10ไปเลย
โอ
หมายเลข10 2และ10ครับแฟนแบงค์กับซุปเปอร์สตา
้ เฮ้ยอ้าวซูเปอร์สตาร์กับอันนี้
ร์ โอ้คุณความจำดีซะด้วย
ตานะ ผมว่ามันต้องมาแบบเลขเดียวกันน่าจะ เอาหมายเลข8ครับ
หมายเลข8ครับ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เก่งมาก
โห
คุณดวงดีมาก
คือเราเรียนแบบ
อ๋อเราเรียนทฤษฎีมา
ออกแบบอะไรทฤษฎีมาอย่างเงี้ย ก็เลยแบบอาจจะจับ
คุณเป็นดีไซเนอร์คุณเป็นนักออกแบบคุณเลยแบบ
คู่อย่างนี้ได้ อ่านจิตวิทยาคนจาก
ดูตั้งใจเรียนเนาะ
เพจออก เอาหมายเลข2แล้วกัน
หมายเลข2แฟดแบงค์ครับโอ้โหสุดยอด1คะแนนครับ น้องหยินครับ
โอเคครับหมายเลข4ครับ
หมายเลข4ครับ เฮ้ยทีสเมนต์
มันอาจจะต้องวางแบบใกล้ๆกันบ้างแหละ9ครับอ่ะเมื่อกี้เชื่อกับแฟนๆนี่
9 ครับ เฮ้ย
ชัดเจน
<laughs> ชัดเจนคุณไม่มีดวงด้านนี้เลยจริงๆ
ชัดเจนนะฮะ เฮ้ยเมื่อกี้นั้นเหมือนกันเปล่า90อ่ะ
9กับ10หรือเปล่า
90เหมือนกันเปล่า
อ่ะน้องวอครับ
เอาเป็นหมายเลข6แล้วกันนะครับ
หมายเลข6นะ2คะแนน2คะแนนจะมาหรือเปล่า2คะแนนตามทฤษฎีคุณมองว่าไงครับ ทฤษฎีการมอง
เขาจะสลับกันไหมแน่ตรงนั้น
พร้อมโค้ดภาพ
เขาจะสลับกันหรือเปล่านะ ผมว่าสลับ
อ่ะ
คนออกแบบคือคนเดียวกัน
ถูกต้องครับ
คู่ก่อนคือตรงนี้
เอ้ย
คู่นี้คือเลข 5
ใช่ไหมเดี๋ยวมาลุ้นเลยดีกว่าวะ
เลข 5เอาไปยังนะ เอาไปแล้วนี่วะเลข5เอาไปแล้วนี่
ลองดูลองดูลองดู
เฮ้ย ยังเหรอ เอ้ยยังใช่ไหม
ไม่บอกไม่บอก <laughs> อ่ะ
ยังนะใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเลข10
เฮ้ย
เอาเลข5
เลข5ครับมา
โอ้
น้องหยินมาโอกาสของเรามาแล้ว
ผมให้คุณเลือกว่าจะเอา1คะแนนไปก่อนหรือว่าเอา2คะแนน
คุณอาจจะเจอรูปคู่ก็ได้
ผมว่าเอา6กับ1ครับ
6กับ1เปิด1ก่อนเลยครับมา
โอ้ย
ไปเจอเขาอีกแล้วเข้าโอ้โห
ขอบคุณนะ
อันนี้ถ้าเรียกว่าเป็นฟุตบอลเหมือนเมื่อวานเลยคุณ assist ให้เขานี่เขาแบบเข้าข้อเลยเต็มข้อเลย
สาย assist เลยฮะ
เต็มข้อเลย
เอามา7ก่อนนะฮะ
7 7เฮ้ย7 มีออกมาแล้วเมื่อกี้มีออกมาแล้วมีออกมาแล้ว
อ้าว
เริ่มจะลืมแล้ว
<laughs> นี่แหละมันจะสนุกตรงที่มันลืมนี่แหละ
เริ่มจะลืมแล้วเนี่ย
อ่ะ
อันนี้มัน ซุปเปอร์สตาร์
เอ้ยใช่หรือเปล่าหรือรีบอร์น
อะไรอ่ะ3ไม่ก็9เลยแหละ
อ่ะลองดูคุณลองเลือกสักหมายเลขตอนนี้คะแนนคุณนำโด่งเลยคุณไม่ต้องซีเรียส
เมื่อกี้ผมเพิ่งเลือกไปอ่ะ
คุณบอก3กับ9
ผมว่า9
9ครับมา รีบอร์นเอ็กซ์ต้าสุดยอด1คะแนนน้องยินครับ
ถ้าผมเอา2 3ยังไม่ออกนะ
ใช่ใช่
ถ้างั้นก็3กับ6ครับ
3กับ6เปิด3กับ6 2คะแนน
มีโอกาส
ตามมาแล้ว2คะแนนแล้ว
มีโอกาสนะครับ
อาจจะมีคู่อีกนะอาจจะมีรูปคู่อีก
10ครับ
10ครับ เอ้ยมาแล้วอันนี้ออกมาแล้วเมื่อกี้
กับ1ฮะ
10กับ1
เฮ้ย
คุณพูดไว
ตายแล้ว
คุณพูดไวอ่ะคุณยินคุณเมื่อกี้คุณเป็นคนเปิดไอ้ตัวนี้ด้วย
ก็10กับ5
10กับ5ถูกต้องแล้วซูเปอร์สตาร์
ผมก็เหลือ1กับ4สินะ
เหลือ1กับ4อ่ะลองดูว่าเป็นรูปอะไรครับ1คะแนนครับสำหรับน้องวอ
เริ่มจะหลง
รอบสุดท้ายเรามาลุ้นกันดีกว่าเพราะ
ลุ้น5คะแนนนะ
5คะแนน
เฮ้ย
แต่ว่าก่อนจะไปถึง5คะแนนมันเยอะมากๆพร้อมไหมครับ
ครับผม
4
ถ้าพร้อมแล้วรอบที่2เห็นไหมมันจะมีทั้งหมด21เป็นลงเลขคี่อ่ะให้น้องยินก่อนแล้วกัน
ผมเริ่มก่อนเนาะ
ใช่ครับ
ดูแล้วอ่ะเขาน่าจะเอาใจ Destiny Clinic เข้าปีที่8เลข8ครับ
เลข8ครับมาครับ
อ้าวเกี่ยวข้อง8กับ18นะ
8กับ18ครับโอ้โหอันนี้เริ่มเยอะขึ้น
โอ้โหอันนี้ยากนะเนี่ยจะจบไปครับวันนี้
อ่ะน้องวอครับ อันนี้ยากนะอันนี้ยากนะยากเลยแต่ว่าไม่เกินความสามารถพวกคุณสองคนหรอก
อยากลองดูฮะ21ฮะ
21อ่ะกับอะไรครับ
กับ1ครับ
กับ1 Acne Skin กับ M Volume Lip
ยากยากเอาเลข3ครับ
3ครับ Healthy and Protection ครับ
กับ7ครับ
7ครับเฮ้ยอันนี้เทอร์มาด FLX
โหจำไม่ได้เนี่ยจริงผมลืมอันเก่า
อย่าว่าแต่คุณลืมเลยผมก็ลืมแล้วครับตอนนี้
ผมหาแค่โลโก้ Destiny ครับเอาเลข9
อ่ะรูปคู่มาแล้วรูปคู่มาแล้ว
18ครับ
18
18เปิดไปแล้ว
18เปิดแล้วถือว่าคุณส่งให้เขา assist ให้เขารอบนี้
เลข11ครับ
11ครับได้ Destiny Clinic ตรงกลางใจเลย11เอาเลย5คะแนนครับตอนนี้
เอาละ
อันนี้คือไม่มีคู่แล้วใช่ไหม
ไม่มีคู่ครับอันนี้ได้5เลย
เดี่ยวเลยอ่ะ12ครับ
12
เฮ้ย
เฮ้ยคุ้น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 แต่ ว่า
Healthy and Protection
สีอาจจะไม่ใช่แต่คุ้นคุ้น
Healthy and ผมจำได้อันนี้ผมจำได้
คืออะไรอ่ะ อ่ะจำได้ไหนลองทายดิอะไรอ่ะ
<laughs> ผมจะไม่มีคะแนนในข้อนี้ไง เอ้ย ใช่เหรอ โอ้โห
สามอ่ะ
อ่ะ3ถูกต้องครับ
โอ้โห ความจำดีมาก
บอกว่าอัปเดตคะแนนตอนนี้ น้องวอนำแค่1คะแนนเท่านั้นนะ
อ่า นี่ ตีตื้นนะฮะ14ครับ
เฮ้ย
หนึ่ง อ้าว อ้าว
ไม่ใช่แปดแปด
เจ็ดไปยังอ่ะ
เจ็ดยังเจ็ดยัง
เจ็ดเจ็ดครับ
เฮ้ย7ไปแล้ว7ไปแล้วเธอมา
อ้าว
ไม่ทันแล้ว
เอ๊ะอันนี้มัน
อันนี้ยังไม่มีอันอื่นๆยังไม่มีออกมา
20อ่ะ
20
เฮ้ย
20เป็น
จำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้
ยังไม่ใช่แล้วยังไม่ใช่
เมื่อกี้ผมเปิด14ใช่ป่ะ14กับ8ครับ
14กับ8มา ใช่ไหมเฮ้ยโอ้โหเก่งมากเก่งมาก
เอาละ เอาละ
เอาละทางของเขามาแล้วเริ่ม ตอนนี้เขาวอร์มมาเต็มที่เริ่มเข้าข้อแล้ว
เริ่มละ
15
15มาเฮ้ยมาแล้วเธอมาเมื่อกี้
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เมื่อกี้เลยเมื่อกี้คุณเลือกเลขอะไร
เจ็ดครับ
เออ7
อืม
20ครับ
เฮ้ย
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 เฮ้ยมัน
มาแล้ว
อันนี้
แถวๆนี้ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หนึ่ง
กับ
ไม่ใช่หนึ่ง
อันนี้ยังไม่ออกนะเมื่อกี้มันออกรูปเดิม
ยังไม่ออก
กับ
กับอะไรดี
2อ่ะ
2ไม่ใช่ครับ White Skin White Skin
13มั้ง
19ไปยังอ่ะ
19น่าจะยัง
19ครับ
เฮ้ย
เก้าเก้า
อันนี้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 
9ครับ
โอ้
9ครับ
หลอกล่อไม่ได้นะ
2คะแนนครับ
ไอ้ยา
จำได้เพราะว่าเป็นรูปคู่ของเราไง
ใช่ใช่ใช่
16ครับ นี่เมื่อกี้เลขอะไรเลข2 2ครับ
1คะแนนครับ
เอาละ
ถอนหายใจแรงมาก
10ครับ 10
10มองไม่
10 เฮ้ยมาแล้ว10มาแล้ว
เฮ้ย 20ครับ
20ถูกต้องครับ1คะแนน
18ครับ
18ครับ
โอ้ใหม่เลย
เฮ้ยอันนี้ใหม่อันนี้ใหม่
ใหม่เลย
แต่สีโทนแบบใกล้กันหมดเลยนะดูทั้งหมดหลอกมาก
แต่ว่าเราเปิดบนๆไปแล้วนะฮะ13 13เปิดไปยังอ่ะ
13
13เอ๊ะเปิดแล้วเหรอ
มันก็มีเป็น17กับ5อะไรกันเหรอ
21
เอ้า
เอ้าเดี๋ยวก่อนทีมงานลั่นครับขออภัย
เอา21
เอา
จะเลย
ขอโอกาสได้ให้
ได้
5ครับ
5ครับมา
โป้งเฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
แย่แล้ว
แย่แล้วแย่แล้วอ้าวยังไม่ถูกนะครับ ต้องปิดหมายเลข 18 แล้วหมายเลข 5 ไปก่อนครับ
4นี่ยังไม่เอาใช่ไหม13อ่ะ
13หมอ13
ยัง
ยัง
เฮ้ยยังไม่พูด
ทีมงานบอกว่าเร็วๆหน่อย
ยัง
ช่วยไงทีมงานบอกช่วยคนละรอบ
4
4ครับเฮ้ย4
4กับ5ครับ
4กับ5เฮ้ย2คะแนน
แย่แล้ว
เตอยู่คู่กันเลยเหรอ
แย่
13กับ21ครับ
13กับ21เฮ้ยถูกต้องเก่งมากเก่งมาก
1ครับ
1ครับอันนี้เอ็มวอลลุ่มคุ้น
สักอย่างอ่ะนี่แหละ10
10อะไรครับ
18นะ
18ครับเอ้ยวิสต้าซูเปอร์
มันก็คนละ1คะแนนอยู่ดีอะอันเนี้ยตัดละหรือข้อนี้ให้รัวๆไหมฮะให้รัวๆไหมชนะไปต่อ
ให้คะแนนไหม
ผมให้2คะแนน
2คะแนนของน้องหยิ่น
อะไรวะ
เสียงปรบมือให้กับน้องหยิ่นน้องวอหน่อยครับ
ผมให้เลย
อันอ๋อยังเหลือให้
หนึ่งอ่ะหนึ่ง
ให้เหรอโอเคอ่ะต่ออ่ะลองดู
เอ้ยเมื่อกี้เปิดเลขอะไรไปนะ17นะ17
อ่ะเห็นไหมเป๊ะคุณอีก1คะแนนเอาไปเลย
ครับผม
เสียงดังๆให้กับน้องหยิ่นน้องวอด้วยครับโอ้โหอ่ะเดี๋ยวมาดูว่าผลงานคะแนนของน้องเป็นยังไงบ้างและคะแนนที่ออกมาหลังจากที่คุณให้คะแนนเข้าไปออกมาเสมอกัน 14-14 ครับเสียงปรบมือครับ
กระต่ายกระเต่าแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นใจคุณตรงกันขนาดนี้ตั้งแต่ปล่อยวิชุบแล้วคุณรับบทลงโทษไปพร้อมๆกันเลย
ได้ครับ
พร้อมไหมครับพร้อมไหมพวกเรา
แม่ ใจจะกัดจะใจดี
กะจะใจดีเรียบร้อยนิดเดียวพลิกแค่นิดเดียว
แม่
เดี๋ยวลองฟังไหมว่าบทลงโทษของเราคอนเทนต์เป็นยังไง
ผมไม่ค่อยทันเทรนด์ด้วย
เดี๋ยวลองดูอันนี้อาจจะไม่ยากมาก
อาจจะไม่ยากโอเค
ลองฟังแล้วไม่ยากอ่ะถ้าพร้อมแล้วดนตรีมา บิวกิ้นพีพี
โอ้ง่ายๆ B-boy B-boy
เฮ้ย พี่ปั๊บไปนะ
B-boy บี
เออ คุณดูที่ไมค์คุณก็ได้นะ
อันนี้คลิปที่ผมดูนะคือเขาจะหกสูงแล้วก็หมุน
อะไรฮะ
โอ้โหคุณไปดูคลิปไหนมา
เออคลิปไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อาจจะเป็นเทรนด์ลึก
โหดเหมือนกัน
ตัวลึกนิดนึง
<laughs> ลึกไปหน่อยลึกไปหน่อยอันนี้เขาจะแบบอะไรประมาณนี้
วิงวิงวับวับวิงวับวับ
วิบวิบวับ
อ่ะพร้อมไหมครับ คุณพร้อมนะ
เดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวคุณลองคุยกันก่อนได้
วิบวิบวับวับกับปิงปิงปังปังเนี่ยมันท่าเดียวกันไหม
ไหนใคร
ใครทันบ้างครับทำไงครับ จับแก้มจับแก้ม
จับแก้มจับแก้ม
จับแก้มหนึ่ง
อันนี้คือวิบวิบเหรอ
อะไรนะ
วิบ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 อย่างนี้ แล้วไงต่อ
วิบวิบวิบ
แล้วก็วิบวิบวับวับอย่างนี้
เพลงผมฮิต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 
ไม่ใช่
โอ้โหคนละ
คนละคอนเทนต์
อ๋อ
นี่มากนะฮะ
คนละเพลงเหรอ
คุณคนละคอนเทนต์
อ๋อ
แต่ว่าโจทย์ของคุณคือคุณต้องเต้นแล้วก็ค่อยๆหมุนไปให้ทุกๆคนเห็น
วิบวิบ อันนี้วิบวิบเหรอเฮ้ยใสอ่ะใสกิ้งกิ้ง วิบวิบยังไงนะ
เปลี่ยน ตาเธอก็พิบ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  แล้วก็จิ้มแก้มแต่ว่าเป็นจิ้มแก้มคนข้างๆนะ แต่ว่าเราจะมาจิ้มแก้มตัวเองไม่ได้เราต้องจิ้มแก้ม
ได้
โอเค
รอบมันจะได้รอบเดียวจบ
โอเค โอ้โหเป็นการกันขาของเรา
ครับผม
เมื่อกี้คุณเข้าเสียบสกัดขาผมเลยนะ
ผมเสียบเลยปุ๊บรอบเดียวจบนะ
อ่ะถ้าพร้อมแล้วดนตรีมาคุณหมุนด้วยนะ
ยังกูมาไงครับเนี่ย ไม่ใช่ละ
อันนี้เวอร์ชันอะไรครับเนี่ย
เวอร์ชันไหน
เมื่อกี้มันไม่เหมือนเวอร์ชันแรกเลยอ่ะไม่เป็นไรอีกหนึ่งรอบเมื่อกี้แบบลองซ้อมจังหวะ
ครับอันนี้ ลองซ้อม
ไม่เป็นไรจังหวะมันเท่ากัน
อ่ะ
เราเต้นตามจังหวะ
โอเค
ลองตามจังหวะได้เลยถ้าพร้อมแล้วดนตรีมา
ครับผม
อ่ะหันซ้ายนิดนึงครับ หันขวานิดนึงครับ
ชอบจริงไม่มาจีบมันนะไม่ไหวแล้วครับตกหลุมรักปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเลยยังไหว
เสียงดังๆให้กับน้องหยิ่นน้องวอร์ด้วยครับ
ผมเกือบจะจากวันนั้น
สุดยอดมาก
ยังกูยัง
สุดยอดสุดยอดคุณทั้งสองคนสุดยอดมากแต่ว่าเกมเป็นไงบ้างครับวันนี้รีวิวเกมหน่อย
เกือบไปแล้วนะ สนุกสนุกผมว่าเฮ้ยสนุกมาก
เนาะ
ไม่ซ้ำเลยมา
ที่หลังเปิดมาเล่นเกมก่อนไหม
ใหม่
เนาะน่าจะดี
ไม่ต้องร้องเพลงแล้ว
เราจะได้มีเวลาในการ take time เล่นเกมเลย
เล่น ครับผม
จริง